วันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งวันวุ่นๆของคุณแม่เลยนะคะ Where is your classroom? Can you show mommy? See you. จะเข้าไปในห้องนี้นะคะ รู้สึกจะมา late นิดนึงนะคะทุกคน ไปดูตรงนั้นดีกว่าค่ะ ตอนนี้ออสตินยังไม่รู้นะคะว่า daddy mommy มารออยู่นะคะ ตามไปดูออสตินกันนะคะ
The ball to me, I'll kick the ball to you, okay?
Go! Woo!
This, see? I move off.
อ้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมากับช่อง ChaChaaim นะคะ ในวันนี้ชาเอมจะพาทุกๆคนไปส่งออสตินที่โรงเรียนกันค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าการไปส่งลูกที่โรงเรียนในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีบรรยากาศอย่างไรกันบ้างเนาะ แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของชะเอมเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง ChaChaaim กันด้วยเนาะ ขอบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งวันวุ่นๆของคุณแม่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับ <laughs> Good morning. Yeah, jump. Yeah. มาถึงโรงเรียนแล้วครับ ไปลูก That's baby ลูกไป Austin ready for school? Yeah. Nice ลูก
What are two birds?
Yeah. After school today you have a soccerclass, okay? Bye, keep going. Where is your classroom? Can you show mommy? Yes, go. Yeah, that's your classroom. Yeah. Show your classroom. Is your name? Where is your name?
Oh, what's this?
There you go. Yeah. Yeah, that's your locker and your backpack. Ah, and your lunchbox right here. Okay. You have fun at school, okay, Babu? Wow, nice car. Woo, good job.
Mom, what's my name?
Where's your name? Austin, there you go.
You put my name down?
Yeah, and you move your name on the top. Are you at school, right? <laughs> Nice. Yeah, that's cute, Labubu. Okay, you have fun. Mommy come pick you up, okay? See you. Love you ครับ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวชะเอมก็จะมาประชุมผู้ปกครองนะคะ รู้สึกจะมา late นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวชะเอมก็จะเข้าไปในห้องนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูกันว่าเป็นยังไง
2 hours later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ ที่มาประชุมกันเนาะเดี๋ยวชะเอมถ่ายบรรยากาศในห้องให้ทุกคนดูคร่าวๆนะคะ บรรยากาศในห้องนะคะ อันนี้ชื่อ JC Park ที่มาประชุมกันคุณแม่ก็ประชุมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแนวแบบสมาคมผู้ปกครองอะไรอย่างนั้นนะเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ชิลๆนะคะอุ๊ยไปดูตรงนั้นดีกว่าค่ะ <laughs> เมื่อกี้แอบเห็นออสตินเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นค่ะทุกคน เดี๋ยวส่องให้ทุกคนดูนะ ออสตินครับโอเค love you ค่ะบ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นจุดนะคะที่แบบว่าvisitor มาเช็คอินเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก information ต่างๆ ประมาณนี้นะคะ นี่คร่าวๆ ไปค่ะ กลับแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คงจะวุ่นๆทั้งวันนะคะทุกคน เดี๋ยวช่วงกลางวันนะคะ คุณแม่ก็จะต้องไปรับ daddy แล้วเดี๋ยวไปเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่รู้สึกว่ากระหายน้ำมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอแวะซื้อน้ำซะหน่อย ใครเคยได้ดูคลิปศึกชิงโดนัทนะคะชะเอมก็ได้พูดไปเนาะเกี่ยวกับร้าน dunkins นะคะ แล้วพอดีว่าร้าน Dunkin' เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนออสตินเนาะชะเอมก็เลยอยากจะลองมาซื้อน้ำนะคะของเขาซะหน่อยนะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะไปเราจะซื้อแบบ drive thru นะคะทุกคน ขอใส่แมสก่อนนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่าชะเอมเนี่ยก็เป็นคนชื่นชอบการทานพวกชาเขียวนมอะไรอย่างเงี้ยมากเลยเนาะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าที่ dunkins เนี่ยเขาจะมีรสชาติเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ Thank you.
โอเคค่ะทุกคนนี่ พอเราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะต้องนะ clean นิดนึงนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะ หลังจากที่เราได้เครื่องดื่มแล้วนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวชะเอมนะคะ จะพาทุกๆคนเนี่ยไปช็อปนะที่ห้างนะคะ แต่ว่าเป็นห้างที่ลดราคานะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนชะเอมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่า มารู้เพราะว่าเราช็อปบ่อยไงทุกคนนะ ก็จะเป็นห้าง Macy's นี่แหละนะคะ ที่ทุกคนก็คงจะรู้จักกันดีเนาะ แต่เขาจะมีเป็นเหมือนโซนนะ ที่ชื่อว่า Macy's Backstage นะคะ ก็คือ จะคล้ายๆกับ Nordstrom ที่เขามี Nordstrom Rack นั่นแหละนะคะ Macy's Backstage นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงคุณแม่ขอเดินเล่นช้อปปิ้งอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปรับคุณสามีนะ ตอนประมาณเที่ยงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลามารับออสตินเลิกเรียนแล้วเนาะ Daddy เป็นยังไงคะ
วันนี้ก็ได้มารับออสตินบ้างนะ ธรรมดาไม่ค่อยได้มาเลยต้อง
ไม่มาเลยเนาะ
วันศุกร์เลิกงานเร็วก็เลยเดี๋ยวขอมารับหน่อย พอดีมี soccerclass ด้วย
ใช่นะคะ วันนี้ออสตินมาเรียน soccerclass วันแรกเนาะ
เดี๋ยวดูว่าจะเตะเป็นไงบ้าง
<laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ นี่ก็ใกล้จะ3 โมงแล้ว ไปเราลงไปกันดีกว่าค่ะทุกคน ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องนั่งรอก่อนเนาะออสตินยังไม่ เลิกจากชั้นเรียนนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็รอเจ้าหน้าที่นะคะมารับออสตินไปที่ soccerclass เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ออสตินยังไม่รู้นะคะว่า daddy mommy มารออยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะมารับเด็กนะคะจากอีกห้องหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยว ออสตินก็กำลังจะออกมานะคะไปเรียน soccerclass ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะ3 โมงเนาะ ผู้ปกครองก็มารับเด็กๆกลับบ้านกันแล้วนะคะ เนาะนี่ แต่เราจะต้องอยู่ต่ออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่ ตามไปดูออสตินกันนะคะ นี่เขาก็จะรวบรวมเด็กจากหลายๆห้องนะคะ ไปดูกัน นี่ ตามไปดู นี่เราก็มาแอบส่องออสตินนะคะ นี่วิ่งใหญ่เลยค่ะทุกคน เราก็ไม่อยากจะเข้าไปกวนข้างในเนาะ เราก็มาส่องออสตินนะคะ
อ๋อมีล้มไม่เกิด มีล้มไม่เกิด
<laughs> เหมือนประมาณ PE อะเนาะแต่ดีเนาะ
น่าจะ exercise ก่อน exercise ยืดหยุ่นก่อนแล้วก็เดี๋ยว่
แน เสื้อแดงนั่นน่าจะเป็นโค้ชเนาะ โค้ชเควินนะคะ นี่เราก็วอร์มร่างกายกันอยู่นะคะทุกคน ออสตินแบบคึกคักมาก ก็ดูคร่าวๆนะคะ นี่คึกใหญ่เลยค่ะคนนั้น เขาก็จะรวมเด็กจากหลายๆห้องนะคะ มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเรียนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เขาก็ฝึก เลี้ยงบอลกันอยู่นะคะสิ้นอยู่นั่น รางวัลต่างๆที่โรงเรียนนะคะนี่เขาก็มีเป็นแบบ Soccer Champion นะคะ นี่เขาก็ได้รางวัลมากมายนะคะทุกคน เต็มเลยนี่ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็รับออสตินมาจากที่โรงเรียนนะ หลังจาก soccerclass เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดีมันวุ่นๆนะเชเอ็มก็เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนที่ออสตินเขาเรียนคลาสเสร็จนะ ไงเหรอ <laughs> เงี้ตอนนี้ออสตินก็มาเล่นบอลกับ daddy นะคะ ที่ park แถวบ้าน
I want to go soccer.
Play it now.
นี่ไงลูก daddy practice with you ไงครับ
Ma,
You get ready for next week.
you wanna run fast over there with soccer?
Who go first?
Let's go.
<laughs> นี่ ออสตินก็ฝึกนะคะ เลี้ยงบอลกับ daddy อยู่เนาะไปฝั่งนู้นค่ะ นี่ ออสตินก็ชอบเรียนนะคะ soccerclass มาก ๆ เลย
Focus on the ball, okay? Look at the ball. Nice.
I want to throw it high.
<laughs> Okay.
When I catch you. Look at that you go there. Now it's like when you catch me, you need to kick.
Yeah, you throw it to me. Okay.
Kick, kick.
The ball to me, I'll kick the ball to you, okay? 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh, it's good. You like it?
Yeah. Where's else?
นี่ พร้อมมาก ๆ เลยนะคะ คุณลูกชายสำหรับนะการเข้าคลาส soccer next week นะคะ
What happened there? Look.
Yeah.
No, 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 do, do, no, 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 do, do,
แก้มแดงครับ เป็นลูกตำลึงเลยครับเบบู
New car in the car. New car in the car. New car in the car. New car in the car.
ไป ไปเบบู
Can play
Yeah, playground a little bit. นี่ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศ playground นะคะ ที่ park แถวบ้านเนาะเขาก็จะมีพวกชิงช้านะคะ แล้วก็พวกปีนป่ายอะไรต่างๆเนาะส่วนฝั่งนู้นก็จะเหมือนเป็นจิมนะทุกคน เป็นจิมแบบของสวนสาธารณะนะคะ พื้นนี่เขาจะเป็นแบบนิ่มๆเลยนะทุกคนเนี่ย ล้มไปก็ไม่กระแทกไม่เจ็บนะคะ Yeah. Hi, Boo.
It's hot. Oh, it's hot.
Careful, look.
Need to grab me.
Ready?
Grab me, grab me.
เอามา
Need to grab me.
Okay, ready, set, go! Wow. Let's go. You have to balance. Yeah. Oh, it's moving now. Careful, look. Wow. Ready? You want to do spinning? Go! Wow!
Help me.
Help you. It's okay. ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นโซนแบบเราสามารถเอาแบบจักรยานเอาแบบรถเด็กเล่นนะคะ มาขี่เนาะเขาก็จะทำเหมือนเป็นแบบว่าเมืองต่างๆเลยนะทุกคน แล้วก็มี stop sign นะคะ มี yield sign อะไรต่างๆเนาะ
Doing you.
We play a little bit more and then like we go นะคะนี่เด็กๆเขาก็เอาสกูตเตอร์มาเล่นกันนะคะ ให้เด็กๆรู้กฎจราจรนะอ่ะเอาสิ wanna go here?
No, I'm not playing.
Yeah.
Get out here.
Hi, Boo. Hi.
Do doing the driving.
You wanna drive? Yeah.
I can do that going to drive.
Yeah.
Look. I can't drive.
Woo.
You get in.
Yeah, mommy get in?
Yeah.
Okay.
This is huh? This, see? I move off. See?
Oh, thank you. แม่ก็ต้องมาอยู่ในรถกับคุณลูกนะคะ เอาสิชีสเจอเพื่อนแล้วค่ะชายเต็น <laughs> Yeah, you driving? Yeah. Cheese. Cute. เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะไปทานข้าวเย็นกันแล้วเนาะก็เหนื่อยมาทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะ ทุกคนก็ตามเชเอมทั้งวันเลยนะคะ ยาวๆไปเนาะตอนนี้อากาศนี่ก็ยังเป็นแบบ100 ฟาเรนไฮต์อยู่เลยทุกคน นี่มันเดือนอะไรนะคะเนี่ย นี่มันเดือนกันยาแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เราไปเจอกันที่ร้านซูชิร้านประจำของครอบครัวเรานะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงร้านโปรดของเราแล้วนะคะ sawasushi ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็นะได้โต๊ะแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งอยู่ในร้านวันนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนบรรยากาศในร้าน เป็นไงบ้างคะ Daddy
ยังไม่รู้ว่าจะได้กินกี่โมง
<laughs> นะเพราะวันนี้แบบ busy มากๆนะคะ
ธรรมดามาไม่เคยแบบมีคนเยอะขนาดนี้นะ
ใช
วันนี้ถือว่าโหสงสัยเราอาจจะไม่มาเย็นมากขนาดนี้
่ ใช่ วันนี้แบบนะ เกือบ6 โมงแล้วเนาะ5 โมงกว่านะคะ
คนเลิกงานบ้างอะไรเงี้ย
ก็เลยหนาแน่นนะคะ เดี๋ยวก็มาดูเมนูวันนี้นะคะ นี่ร้านเขาก็มีเป็นแบบซูชิแบบอย่างนี้เนาะทำกันคำๆแต่ว่าเราจะสั่งเป็นเซตเนาะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวทุกคนรอดูเนาะ
ซื้อ2 roll ได้1 roll
โอ้เดี๋ยวรอดูนะคะ ส่วนเชมก็สั่งเป็น shrimp เทมปุระอุด้งนะคะ ก็หูน้ำซุปหวานมากๆเลยนะคะทุกคน หิวมากเลยตอนนี้วันนี้แบบวุ่นทั้งวันเลยค่ะ เหนื่อยมากๆ นี่เมนูแรกมาแล้ว อันนี้เมนูอะไรคะ Daddy
One.
อันนี้เป็น Monkey Brain Roll
Monkey Brain นะคะนี่
เป็นทูน่า on top เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นแซลมอน on top นะครับ
อ๋อ ก็เป็นแบบ น่าจะเป็นทูน่ากับแซลมอนด้วยกันแหละใช่ไหมเออ
ทูน่ากับแซลมอนใช่
นี่ อันนี้ก็ของ Daddy คนเดียวนะคะ เพราะว่าเชมไม่กิน raw เนาะ
What is the name?
Yeah, what's that?
Well, they had two names.
They have two names.
Yeah, see?
Yeah. เมนูต่อมานะคะ ชื่อว่าอะไรคะ Daddy
Rainbow Roll ครับผม
Rainbow Roll นะคะ
จะมีแบบว่าปลาหลาย ๆ แบบ
มีกุ้ง มีอะโวคาโดนะคะแล้วก็
มีทูน่า มีแซลมอน
หลาย ๆ อย่างเนาะ ก็ของ Daddy นะคะสองจานไปเลยเต็ม ๆ นะคะ จัดหนักจัดเต็ม
หนักแน่ครับสองจาน
<laughs>
หมดแล้วอ่ะ
หมดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหิวโซมากๆนะจุดนี้นะคะ มาแล้วค่ะนี่เมนูของออสตินนะคะ ก็ชื่อว่า Red Volcano เนาะนี่ ก็จะเป็น eel sauce นะคะ แล้วก็ spicy sauce ข้างบนก็จะเป็นscallop เนาะ baked scallop นะคะ แล้วก็มีปูอัดแล้วก็กุ้งทอดนะคะ นี่ มาชิมกันขอชิมตรงนี้ก่อน อุ่นๆ ร้อนๆ เลยค่ะ อร่อยมาก
2 hours later.
เอาละค่ะทุกคนในที่สุดนะคะ หลังจากรอมาร่วมชั่วโมงนะคะ เราก็ได้นะชิมเทมปุระอุด้งนะคะ นี่หน้าตาแบบนี้
มาร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆควันขึ้นเลยค่ะนี่ แล้วเราก็มีแบบ small bowl นะ แยกเอาไปแชร์นะคะ นี่ นี่
I don't like it pickle.
โอเค นี่คนนี้ก็
ซูชิเละหมดแล้ว
<laughs> กระจายไปหมดแล้วลูก
โอเคให้มันมี help อ่ะ
โอเค mommy help อ่ะเอาซินโชว์หน่อยลูกเอาซินโชว์นะครับอ่ะ
ออสตินชอบมากครับซูชิ
Good job อร่อยมากนะคะ กับ eel sauce เนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ
ปาไปกินกันไปกินกันดิ
เดี๋ยวไปกินกันต่อให้จบก่อนนะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ของพวกเรานะคะ ถ้าใครชอบเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยชะเอมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของเราเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องชาชาเอ็มด้วยนะคะยังไงวันนี้ชาเอมและออสตินนะคะ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Love you.